สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M&N FORD วันนี้นัตตี้พามาดูนะคะ Ranger รุ่น XLS ค่ะ ราคาขายจะอยู่ที่ 924,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า เขาจับคู่มานะคะกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดก็คือเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะสำหรับรุ่น XLS อ่ะจะมีเฉพาะเกียร์ออโต้นะเกียร์ธรรมดาไม่มีนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาดูกันค่ะว่าคันนี้ได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง ชุดแต่งเลือกได้นะคะว่าอยากได้แบบไหนไล่ดูรีวิวนัตตี้ได้เลยและนัตตี้บอกได้เลยค่ะว่ารุ่นนี้นะคะ XLS ตอนนี้แคมเปญโปรโมชั่นดีมากๆ อย่างเช่นคันนี้เลยรอบคันชุดแต่งนะคะนัตตี้จัดให้ฟรีเลยค่ะ เรามาดูความหล่อของชุดแต่งคันนี้กัน ทางด้านหน้าที่เห็นเลยนะคะ จะเป็นชุดแต่ง Victor นะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรง V2 แต่งานตัวนี้นะคะ ถ้าสังเกตเห็นหลาย ๆ รีวิวของนัตตี้เลยค่ะ ตัวกระจังหน้าจะมาเป็นสีดำเงาสำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ เลือกมาเป็นสีดำด้าน มันก็ทำให้ตัวรถเราอะค่ะ ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทางด้านหน้ากระจังตกแต่งด้วยตัวม้าสีเงินแบบนี้นะคะ ไฟ LED mini light ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยตัวไฟเนี่ยเลือกสีได้นะว่าอยากได้เป็นสีนะคะ ขาวหรือว่าสีส้มออกเหลืองนะ ทางด้านข้างของกระจังหน้าค่ะ รูปทรงตัว U ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟ LED มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะคะ ไฟจะเป็น LED สีขาวและสีฟ้าเลือกได้เลยค่ะ สเกิร์ตกันชนหน้าชุดแต่งของ Victor ค่ะ ทางด้านบนเอาไปทำสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวนะคะ ชายตรงกลางและชายแคร้งทางด้านล่างคันนี้ลูกค้าให้ทำเป็นสีดำด้าน ถ้าสังเกตนะคะ จะเห็นว่าสีมันจะเข้ากันกับตัวกระจังหน้าได้อย่างลงตัวมากๆเลย แล้วตัวรถของลูกค้าค่ะทางด้านหน้าเนี่ยมันดูหล่อและดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เว้าในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยอันเนี้ยของรุ่น XLS อัจฉริยะมากๆเลย เขาจะติดตามวงเลี้ยวด้วยค่ะ อะคริลิก Ranger ตัวนูนค่ะ สีดำด้านติดตั้งเพิ่มเติมให้ที่ฝากระโปรงนะคะ และทางด้านบนเลยจะเป็นสกู๊ปชุดแต่งของ Victor เช่นเดียวกันนะ ตัวงานทรงเขาจะไม่ใหญ่ไม่หนาเท่ากับตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ งานกำลังดีเลยค่ะ ตัวงานมาเป็นสีดำด้านแล้วก็ทำสีนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวนั่นเอง ไฟหน้าของรุ่นนี้ค่ะ เป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C-clamp ที่เป็น Daytime Running Light LED สีขาวมาให้ด้วย ติดตั้งเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านสวยๆให้ด้วยค่ะ เรามาดูคิ้วล้อกัน คิ้วล้อก็ชุดแต่งของ Victor นะ ตัวงานมาเป็นสีดำด้านเท่ๆให้แบบนี้เลยค่ะ ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายคันนี้ลูกค้าเน้นเป็นสมรรถนะการขับขี่เดิมๆไม่ได้จัดทรงยกสูง เพราะค่ะกระบะนะคะ Ranger XLS ของเราจะเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นมาให้อยู่แล้ว แต่ในมุมมองค่ะบางทีเวลาที่นัตตี้ถ่ายรีวิวให้ดูหรือว่าส่งรูปให้ลูกค้าดูค่ะ ลูกค้าจะบอกว่าคันนี้ยกสูงไหมนะคะ บางทีรูปมุมมองอะค่ะ มันอาจจะดูว่าตัวรถเตี้ยนะคะ จริงๆ คือเราเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นมาให้อยู่แล้วนะ ล้อแม็กกับยางเปลี่ยนให้แบบออฟโรดพร้อมลุยเลยค่ะ ล้อจะเป็นขอบ 20 ลูกค้าเลือกลายได้นะ อยากได้ลายเป็นแบบไหนตัวนี้ล้อจะเป็นของ A Vampire แล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งให้เลือกจะเป็นของ oasis เลือกได้ได้เลยชอบแบบไหนใส่กับรถ Ranger แล้วหล่อทุกคันค่ะบรัดเข้ากันกับยาง All Terrain ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางดีเซนติซีเรียนจะอยู่ที่ 275 55 R 20 นะคะ ตัวยางนี้วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย และนัตตี้แนะนำลูกค้านะคะ ทุกท่านเลยค่ะที่ให้ใส่เป็นตัวยางตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะถามว่ายางตัวนี้หรือยางตัวไหนที่วิ่งเสียงดังก็จะไม่ชอบแบบนั้นเนาะก็จะจริง ๆ เลยค่ะ คือ AT เนี่ยเขาก็มีเสียงนะคะ นิดนึงเวลาเราวิ่งทางเรียบ แต่ว่าตัว RT และ MT เสียงเขาจะดังกว่าด้วยตัวดอกยางเขาอะค่ะ ที่จะมีดอกยางที่หนาบั้งลึกบั้งหนากว่าอันนั้นนะคะ วิ่งทางเรียบจะดังนะคะ จริง ๆ ตัวนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลยค่ะ XLS ปี 2025 เขาจะมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลย มาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าค่ะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้รอบคันเลย คันนี้ลูกค้าให้ติดตั้งเป็นนะคะ 3 บานหน้า 60%และ 3 บานหลัง 80%ข้อดีของฟิล์มเซรามิกนะคะ เขาจะให้ความใสเคลียร์และสบายตามากๆ เวลาเราขับรถอยู่ทางด้านในตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะ ฟิล์มเขาจะใสมากๆเลย เบ้ารองมือเปิดนะคะ และข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้ติดตั้งให้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนั่นเองค่ะราวหลังคาทางด้านบนสีดำด้านติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนะ ไม่สามารถที่จะไปยืนโหนได้นะคะ เวลาเราเอารถเข้าคาแคร์ต้องบอกเขาด้วยนะว่าราวหลังคาเนี้ยไปยืนโหนไม่ได้นะ บางทีเขาอาจจะไม่ทราบเนาะเด็กล้างรถนะคะก็บอกเขาด้วยแล้วก็เราจะไปติดตัวแบบถาด rack เต็นท์บ้านไม่ได้ ถ้าใครอยากได้ราวหลังคาที่ติดถาด rack นะคะ หรือว่าติดเต็นท์บ้านกลางนอนสายแคมปิ้งได้ก็จะต้องขยับไปดูเป็นรุ่นนะคะ Wildtrak และ Stormtrak นั่นเองค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยกาบข้างประตูค่ะ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Victor นะกาบข้างประตูข้อดีของเขาก็จะช่วยกันแรงกระแทกได้ด้วยนะ เวลาเราไปจอดรถนะคะ ในที่แคบๆ เราเปิดประตูบางทีอาจจะกระแทกโดนอะไรเรามองไม่เห็นนะเนาะ ก็มีตัวนี้ค่ะจะช่วยรับแรงกระแทกได้ก่อนเลยนะคะ บันไดทางด้านข้างรุ่น LS สีดำด้าน ขนาดใหญ่รับน้ำหนักได้ดี พื้นสัมผัสเขาจะเป็นแบบกันลื่นแล้วเขาจะมีร่องค่ะ ตรงนี้ที่เห็นนะ หลาย ๆ ท่านถามนัตตี้ว่าตัวร่องตัวนี้ทำมาทำไมนะคะร่องตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้ด้วยนะ เวลาเกิดเราฝนตกหรือว่าสายออฟโรดค่ะที่ไปลุยน้ำอ่ะมันก็จะเป็นร่องระบายน้ำนั่นเองค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ ติดตั้งให้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander ตัวนี้จะเป็นแบบแขนยาวท่อเดียวตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น Hunter ที่เป็นท่อคู่เลือกได้นะคะ อยากได้แบบไหนเนาะเขามีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย แล้วก็เวลาเราขนของค่ะ ทางด้านบนกระบะเนี่ยสามารถผูกรัดของใช้งานกับตัว roll bar เหล็กได้เลยนะ สติกเกอร์ก็ติดลายสวยๆพองามค่ะสำหรับคันนี้นะ แต่ว่ามีลายให้เลือกเยอะมากเป็นร้อยเลือกได้เลยนะคะนัตตี้จะส่งลายให้เลือกนะ อัปเกรดไฟท้าย Full LED ให้ค่ะรวมไปถึงติดครอบไฟท้ายสีดำด้านให้ด้วย ครอบฝาปิดกระบะท้ายฟอร์ดตัวนี้จะเป็นรุ่นหนาใหญ่นะคะ จะปิดทับโลโก้จะไม่เห็นโลโก้เลย มาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดที่ทำสีดำด้านตัดด้วยสีขาวแบบโดดเด่นเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะตัวกล้องที่อยู่กับโลโก้ค่ะ เขายังนะคะเขาจะมีรูเว้าไว้ให้สำหรับกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลังยังใช้งานได้ปกติเลย Ranger ค่ะอะคริลิกตัวนูนติดตั้งเพิ่มเติมให้สีดำด้าน กันชนท้ายเหล็กของ Outlander ตัวนี้จะเป็นรุ่นการ์ดมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงลากจูงที่ใช้งานลากจูงได้จริงนะกันชนค่ะ จะติดตั้งเข้าไปกับแชสซีของตัวรถนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามารถติดตั้งตัวหัวบอลที่เป็นหัวบอลกลมๆอะค่ะลากจูงเพิ่มเติมได้อีกด้วย มีไฟถอยค่ะ ที่เป็นไฟ LED สีขาวมาให้ด้วยนะสำหรับกันชนท้ายค่ะ ชุดแต่งเท่ๆรอบคันหล่อๆแบบนี้นะ ใครอยากได้ทักหานัตตี้ได้เลย สีที่มีให้เลือกของรุ่น XLS ค่ะก็จะมีสีขาวสีดำและสีเทาดำนะ เรามาดูทางด้านในของตัวรถต่อกันอีกสักนิดนึงค่ะ XLS ปี 2025 จะได้เบาะหนังมาจากโรงงานแล้วค่ะ สีดำตัดด้วยด้ายสีเทาเท่ๆสปอร์ตแบบนี้เลย พวงมาลัยไฟฟ้า หน้าปัดแสดงผลทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราสำหรับนะคะรุ่น XLS หน้าจอโซนกลางจะมีขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนะคะ ชุดแต่งแบบนี้สไตล์การแต่งแบบนี้ถ้าใครชอบ ทักหานัตตี้ M&NFORD ได้เลยแคปหน้าจอนะคะ แล้วทักหานัตตี้นะ ช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่างค่ะ เลือกติดต่อหานัตตี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะอย่าเพิ่งจองรถกับใครค่ะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนชุดแต่งอะไรบ้าง จะหล่อนะคะ จะเท่ขนาดไหนนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเพื่อที่จะไม่พลาดนะ สวัสดีค่ะ